มาค่ะ ตอนนี้โควิดมาใช่ไหม เพราะฉะนั้นทุกคนบอกได้เลยค่ะ ต้องสร้างภูมิต้านทานให้กับตัวเอง คุณหมอมาพูดว่าวิตามินซีมันสามารถช่วยระดับหนึ่ง สร้างภูมิต้านทานให้กับตัวเองแข็งแรง เพราะฉะนั้นวิตามินซียี่ห้อไหนก็ได้ที่อยู่บนนี้เห็นไหม เพราะฉะนั้นเลือกเลยจะยี่ห้อไหนก็ได้ แต่วันนี้ที่มาพูดถึงยี่ห้อนี้คือ วิตามินซีมันคับแก้วคับขวดคับเม็ดจริงๆนะคะ มันใช้ปริมาณประมาณ หนึ่งพันสามร้อย มิลลิกรัม ความเปรี้ยวของวิซีเยอะมากนะคะ ไม่เชื่อซื้อไปอม ซื้อไปเคี้ยวนะคะ แล้วคุณจะบอกว่า เออ จริงนะคะ แล้วถ้าเกิดใครนะคะ สนใจอยากจะสั่งซื้อสามารถสั่งได้นะคะ จัดส่งให้คุณฟรี มันมี สามสิบ เม็ดนะคะ ราคาอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ บาท โอเคเนาะ สั้นๆง่ายๆ แต่นะคะ วิตามินซีจริงๆมันช่วยอะไร ช่วยเรื่องผิว ช่วยเรื่องคนที่เป็นหวัดง่าย คนที่เส้นเลือดฝอยเปราะง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณกำไรคือสร้างภูมิต้านทานให้คุณแข็งแรง จะได้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ โอเคไหมนะ ไปแล้วค่ะ